กุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ หนูเป็นตัวแทนจากมัสยิดอัลญามิอะห์ช้างคาน มัดรอซะห์อาเราะบียะห์ตะฮลีมุลกุรอาน วันนี้หนูจะมาอ่านฮะดีษ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันอุสมานะรอฎิยัลลอฮุอันฮุอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กอละค็อยรุกุมมันตะอัลลัมัลกุรอานะวะอัลลัมะฮู รอวาฮุลบุคอรียู วะอบูดาวูดะวัตติรมิซี ความว่า ผู้ที่ดีเลิศที่สุดในหมู่พวกท่านคือผู้ที่เรียนและสอนอัลกุรอาน อัลกุรอานเป็นคำดำรัสของอัลลอฮ์และเป็นสัจธรรมอันสูงส่งเสมอ การเรียนและการสอนอัลกุรอานจึงมีความสำคัญมาก ผู้ใดที่เรียนและสอนอัลกุรอาน นับว่าเป็นผู้ประเสริฐยิ่ง การเรียนและการสอนอัลกุรอานควบคุมวิธีการอ่านความหมายและเนื้อหาด้วย ผู้ที่เรียนอัลกุรอานจะได้รับความรู้ในสิ่งต่างๆ เช่น หนึ่ง หลักศรัทธาและหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮ์ ต่อตนเอง ต่อครอบครัวและสังคม สอง เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ สังคมศาสตร์ และอื่นๆ สาม การตอบแทนอาคีเราะห์โลกหน้า กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฮักกุลมุสลิมิอะลัลมุสลิมิคัมซุน สิทธิมุสลิมกับมุสลิมมีอยู่ห้าประการ รัดดุสสลาม ต้องให้สลาม วะอิยาดะตุลมารีด ไปเยี่ยมผู้ป่วย วัตติบาอุจญานาอิช ไปส่งญะนาซะห์ วะอิจาบะตุดดะวา ตอบรับคำเชิญชวน วะตัสบีตุลอาติส ผู้จามให้กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ ผู้ที่ได้ยินให้กล่าวยัลฮัมุกัลลอฮ์ บันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลมุสลิมุอะคุลมุสลิม มุสลิมกับมุสลิมนั้นเป็นพี่น้องกัน บันทึกโดยมุสลิม กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลมุมินุอะคุลมุมิน มุมินกับมุมินนั้นเป็นพี่น้องกัน บันทึกโดยมุสลิม กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนาเอาลันนาซิบิลลาฮิตะอาลามันบะดะอะฮุมบิสสลาม แท้จริงผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ตะอาลามากที่สุดคือผู้ที่เริ่มกล่าวสลามก่อน บันทึกโดยบุคอรี และมุสลิม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์